อะไร
อยู่ไหน
จะไปข้างนอก
ไปไหน
ไปส่งของ
ส่งของอะไรวะ
นี่ไง Lalamove เนี่ยไม่รู้จักเหรอ
แล้วว่างเหรอช่วงนี้
ว่างอะดิแมนยูมันเตะดึกตลอดตีสองตีสามไม่มีอะไรทำหาอะไรได้เสริมจะได้มีตังค์ใช้หัดทำบ้าง
ไปด้วยดิ
มาเร็วๆชืบไปส่งของก่อนเราอยู่นี่นะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเร็วปะได้เงินอย่างไวอะทุกคน
โหชิวเกิน
ชิลดิเลือกเวลาทำงานเองได้โดยเช้ากลางวันเย็นกลางคืนดึกๆรอดูแมนยูตีหนึ่งตีสองตีสามอย่างเงี้ยอยู่บ้านเฉยๆมันก็ง่วงนอนไงออกมาข้างนอกแถมได้เงินด้วยเป็นรายได้เสริมสบายๆโคตรง่ายเลยเฮ้ยนี่ไงออเดอร์เข้าอีกแล้วเดี๋ยวไปส่งของกันต่อไปกันต่อเลยดีกว่า
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ทำไม
อยากสมัครบ้างอ่ะหาตังค์
หาตังค์ทำอะไร
ช่วงนี้จะจ้างรถแห่ดิ
รถแห่กระบวนสุดท้ายอะเหรอ
เออ
อ่าโทษทีแค่ดาวน์โหลดแอป Lalamove จ้ะแล้วก็เข้าไปกรอกข้อมูลรอระบบเปิดแล้วก็สามารถรับงานได้เลย
โหขออนุญาตลงรถเลยได้ไหมตอนเนี้ย
ลงไปไหน
จะไปสมัครเลยดิ
สมัครก่อนจ้ะตอนนี้สมัครก่อนเธอลงไปตอนนี้เธอจะไปเอารถที่ไหนจ๊ะ
ลืมไปว่ามาด้วยกัน
อืมนี่สมัครไว้เดี๋ยวนี้ไปส่งของเสร็จปุ๊บเดี๋ยวพาไปพระรามสามต่อ
ไปทำอะไร
ไปเอากล่องข้าว Lalamove นี่แค่พวกเธอสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมก็เอาคลิปนี้ไปให้เขาดูแล้วก็จะได้นี่เลยกล่องข้าวของ Lalamove นะคะเข้าไปรับได้ที่ Lalamove Sticker Hub พระรามสามจ้าเนี่ยฉันมีแต่สิ่งดีๆให้พวกเธอได้เงินได้กล่องข้าวได้เท่ด้วยใครๆก็ใส่กันเสื้อ Lalamove อ่ะอย่าลืมไปสมัครกันเยอะๆนะจ๊ะ ถึงแม้ว่าแมนยูมันจะเศร้าจบอันดับที่สิบสอง สิบสาม สิบสี่สักอันดับแหละแต่ว่าคิดว่าอโมริมน่าจะชอบอันดับสิบสี่นะอืมก็เศร้าอย่างมีตังค์นะจ๊ะทุกคน เตินเตินตึนตึนตึนไม่ใช่ไปแล้วลูกค้ารอ